สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะค่ะงวดที่แล้วลานพญานาคของเฮาของน้องลิต้าก็หลุดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ขออภัย เอฟ ซี นำเพราะว่าน้องกะมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็บ่มีไผฮู้ว่าเลขเข้าบ่เข้าเนาะค่ะ
ครับ
ก็หลายๆคนก็อาจสิให้กำลังใจหลายๆคนก็อาจสิดราม่าจักหน่อย แต่น้องก็เซาบอกแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าให้แม่เบิกทรัพย์บอกแทน เพราะว่าเพิ่นก็สิ
ก็คือ
บ่มีเวลาเพิ่นไปนำแม่เพิ่นช่วงนี้นะ
เวลาเราถ่ายเราถ่ายอ่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่
อ่าแล้วเราก็เก็บคลิปไว้อย่างนี้นะครับอ่าไม่ได้ถ่ายทุกวันนะครับ
ก็ แต่ว่า
<chuckles>
น้องก็ไม่ออกแล้วล่ะ เพราะว่าน้องจะให้แม่เบิกทรัพย์ปล่อยเนาะค่ะ
ใช่ใช่อืม
ปรากฏว่าพ่อน้องว่าจังสั่นเบิกทรัพย์ฝันแม่พี่น้องบ่หันนี่ไปไสบ่ <laughs> มาหาข้าวหนึงบ่ไปแล้วบ่บ่หันนี่
ไปแล้ว
ค่ะ แม่เบิกทรัพย์พาไปสวดมนต์อยู่เพิ่นน่ะไปล่ะ อันฝันเป็นตัวแค้นๆเว้าถึงมันหลุดก็หลุดละงวดที่แล้ว
หลุดอยู่ครับ
เว้าถึงก็บ่มีไผเข้าเด้เข้าอยู่น้อยๆอาจารย์เนาะ
ครับ
มีแต่ปู่กลางน้ำปู่ปอเอกแล้วก็ปู่อันเทียนหัวโลงเท่านั้นวะที่เฮาไปเฮ็ดงวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับแล้วก็มีแหล่งใหม่มาเพิ่มอีกหลายท่าน
ก็มีแรงใหม่นะคะ งวดนี้ได้ปู่เขมรกับปู่ต้นไทรใหญ่ว่าซั่น
อืมปู่อ้วนพระอ้วน
เพิ่นเข้าปู่อ้วนเพิ่นได้เลขลับเลขล็อกมาต้องกลับไปย้อนเบิ่งคลิปหลังเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นความฝันของแอดมินเนาะค่ะ ว่าสิบ่บอกแต่ว่าก็อดบ่ได้เพราะว่าบอกเป็นโตแขนแขนเพื่อได้แก้มือเนาะก็อย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องผู้ใดซื้อเลขหลายก็บ่เบาแน่ซุมื้อนี้เลขมันออกบ่งามปานใดก็สิเว้าให้ฟังเนาะที่แรกนั่นฝันว่าไปเข้าห้องน้ำพอแต่เด็กน้อยผู้ชายถือปืนได้บ่เข้าซ้ำย่างไปแจใดก็เด็กน้อยผู้ชายถือปืนอันนี้ต่องวด แล้วก็มาเป็นโตแขนๆคือมารอบสองกับวันนี้ตัวเก่าหรอกจ้ะก็สิอยากบอกมันฝันวนอยู่ในนี่ล่ะฝันว่าไปเมืองลับแลในความรู้สึกของเฮาในฝันนะแต่ว่าพ่อไปฮอดไปพ้อผู้เฒ่ายืนอยู่ต้นไม้ยายว่าซั่นอันคือแต่งตัวแบบนี้แต่งคือบ่คือใส่เสื้อผ้าคือบ่คือข่อยว่าซั่นข่อยคือใส่แบบนี้เจ้าคือใส่แบบนั้นเลยว่ะเพิ่นแต่งตัวโบราณน่ะแหมสมัยแบบบ่ค่อยมีเสื้อผ้านุ่งน่ะแหมเพิ่นก็เลยว่าอันโตหลงยุคเข้ามาบ้านเมืองเฮาตัวเพิ่นว่าเอามาสร้างว่าแท้ข่อยก็อยู่บ้านข่อยได้ล่ะมันยุคใดกันว่าข่อยหลงยุคเลยว่าเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าอันพ่อสอที่แม่อยู่นี่ที่โตอันได้ข้ามภพข้ามชาติมานี่เป็นพ่อสอสองห้าสามแปดเพิ่นว่า พศสองห้าสามแปดเลยว่าจั่งซี้
อืม
เอ้า ข้อยคือสิหลงยุคมาไกลแท้เลยว่าคือสิหลายปีแท้ซั้นเดะ มันหลายปีเนาะสามแปดปีนี่มันก็หกแปดแล้วเนาะ
ครับ
มันจักปีแล้วหนิ บ่แม่นสามห่างกันอยู่สามสิบปีพู้นบ่เนาะ
สามสิบปี
ก็ตรงกับวันเกิดเบิกทรัพย์วันที่ยี่สิบสี่มกราคมเนาะ อายุสามสิบแปดปี ก็ได้ว่ายายข้อยสิไปซื้อเลขสามแปดนี่ละว่าซั่น แค้นแค้นเม็ดเดียวสามแปดได้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังมื้อนั้น
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ซั้นแหล้วบัดนี้ตื่นขึ้นมาเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่กลับมา ฝันว่าได้เลี้ยงหมู่ ว่ามีเงินมีทองเลี้ยงหมู่กินข้าวกินน้ำเอิ้นหมู่มากินข้าวซุมกัน
ฝันเหรอครับ ฝันได้เลี้ยงเพื่อน
แม่น อันนี้น่ะซื้อสามแปดตัวเดียวได้ สามแปดแปดสาม
อืม
บาดนี้มื้อวานมื้อวานนี้ เป็นว่า อ้อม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 เมื่อวานนี้ อยู่ซื่อๆก็ไปบอกเจ๊แดงย่ามาแฝง คือจั่งเพิ่นมาซิมบอกหั้นนะใส่หู เสียงผู้เฒ่าเลย ก็ว่าหูแว่วบ่น้อเมื่อวานแฮ่งไปเฮ็ดงานอยู่กลางป่าช้าเนาะ
อืม
ไปบอกเจ๊แดงซื้อเลขตัวนี้แหน่เพิ่นว่าดวงเพิ่นมา แต่ว่าให้เรามามุงหลังคาหน้าศาลให้ย่าแหน่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่เห็นผู้ใด ผีหลอกกูบ่น้อว่าซั่นคิดในใจก็บ่ปาก แต่ว่ามีอาการแปลกๆเมื่อวานนี้
แบบไหนครับ
คือสิเป็นลมสิวูบตลอดเวลาเมื่อวานนี้สิวูบไปเลยสิเป็นลมก็เลยเบิกทรัพย์ก็เลยพยายาม
อื ม
นั่งแล้วก็ไปเที่ยวไปกินน้ำนั่นล่ะโอปอ ก็เลยเพิ่นเลยว่าก็สั่นก็ดึงแขนพุ่นไปเอาอยู่พิษปราสาทพุ่นไปบอกอยู่กลางปราสาทเด้อว่าซั่น
อืม
ย่าว่า แต่ว่าให้มามุงอันหลังคาให้แน่หน้าศาลร้อนหลายว่าซั่นอยู่ลานพญานาคเฮา
อืม
เอ๊ะย่าอยู่ลานพญานาคคือสีนำมาไกลเด้เลยว่า บาดสามเที่ยสี่เที่ยบัดเบิกทรัพย์สิเป็นลมสิวูบ เที่ยวจิบน้ำจิบกาแฟเมื่อวานนี้ คืออยู่ซื่อก็สิเป็นลมมันหน้ามืดเข้าโลดน่ะนะ บอกบ่ถูกก็เลยตัดสินใจ เสียบ่เสียก็แล้วเด้อเจ๊แดงเลยว่า อันย่าเพิ่นสิให้เจ้ามีโชคมีลาภในงวดนี้ว่าซั่นเดมือมาเบิ่งว่าซั่นลายมือเพิ่นน่ะ ดวงการพนันขึ้นมือ ดวงถูกหวยเข้าไป ก็เลยเขียนใส่ฝ่ามือให้เพิ่นนั่นแปดเก้า ในในในอันเมื่อวานนี้ ก็คิดนำอ้อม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 อยู่ เจ๊แดงเลยย่างเข้าป่าช้าเป็นหยังเพิ่นคืออยากให้เข้าป่าช้าว่าซั่น เพิ่นได้ไปเห็นเลขหกแปดตรงกันเพิ่นว่า ก็เลยว่า เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเจ้าก็เมือแล้วเจ้าก็บ่ได้ไปนำข่อยว่าซั่นได้บอกเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นย่าเพิ่นได้บอกให้ฟ้าวบอกเดี๋ยวสิเมือก่อนเจ๊แดงเลยว่าสิเมือจั่งใดคันสิเมือจั่งใดเฮาสิไปเฮ็ดคลิปนำโตมื้อนี้เฮาสิอยู่นำโตเบิดมื้อแล้วว่าฮอนอยู่ฮอดมื้ออื่นแล้วว่าจั่งซี้เนาะ บ่เลยว่าปรากฏว่าไปฮอดกลางทางซะแล้ว โอ้ยเบิกทรัพย์ย่าคือบอกคิ้วบอกแม่นแท้ว่าซั่นสิได้กลับตอนนี้อีหลีล่ะบ่ได้ไปนำเพิ่นว่าเอาเจ้าสิกลับเฮ็ดหยังอันนี้เรื่องจริงบ่ฝันเด้เด้เมื่อวานนี่อันญาติเสียว่าซั่นก็เลยได้กลับกะทันหันก็เลยว่าเฮานี่เลยไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี่เสี่ยงไว้บัดนี้เทิงไปพ้อพระธุดงค์เพิ่นเนาะไปพ้อพระธุดงค์เพิ่นเนาะพระธุดงค์ก็เฮาก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ต้องให้โชคเบิกทรัพย์ปู่สิให้หยิบลอตเตอรี่ตัวใดว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าหยิบเอาตัวนี้เพิ่นบอกตัวเดียวกันกับเบิกทรัพย์จะซื้อ
อืม
คือห้าสามแปด
อืม
เพิ่นบอกว่าให้หยิบห้าสามแปด
ครับ
ห้าแปดสามเพิ่นว่า
พระ
พระธุดงค์แหม
พระธุดงค์มาบอกว่าเบิกทรัพย์
พ้อกลางป่าช้า
อ๋อ
แม่นได้ว่านี่อัดคลิปไว้พุ่นเด้เอ้า
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าจังไดเบิกทรัพย์
พระธุดงค์องค์นี้แบบว่าเบิกทรัพย์จะมีเส้นเนาะพ่อยาสูนแล้วเบิกทรัพย์มีเส้นว่าบอกเขาสิว่าเฮาประสาทบ่หือมีเสียงกระซิบหูว่า
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนความเชื่อเนาะ
อืม
มาเสียงว่าให้พระธุดงค์องค์นี้น่ะเพิ่นสิมีเลขให้ว่าซั่นเบิกทรัพย์หันมีเลขในใจแล้วห้าสองห้าสามแปดเนาะค
คืรับ
อจังเว้าให้ฟังที่แรกก็เลยว่าเขามาขายลอตเตอรี่พอดีปู่สิเอาโชคนำปู่ธุดงค์เด้อมื้อนี้ว่าซั่นปู่สิให้โชคลูกตัวใดจะให้หยิบตัวใดปู่ว่าซั่นห้าสามแปดเพิ่นว่า
โอ้
ตกใจเลยปู่เลยว่าปู่เลขปู่คือตรงกับที่เบิกทรัพย์สิหยิบแท้ว่าซั่นตั้งใจมันมีลอตเตอรี่ห้าสามแปดกับสี่แปดสามหยิบเอาเลยนั่นห้าสามแปดกับสี่แปดสามนั่นหยิบเอาเลยแล้วว่าจังซี่แบบอึ้งไปพักใหญ่เลยค่ะเมื่อวานเนี่ย
อื ม อึ้งเลยครับ
เลยซื้อเลขไว้สี่หางสามแปดสามห้าแปดเก้าแปดหกสามตัวซื้อไว้หางเดียวเด้ห้าสามแปดซื้อไว้
อืม
ปรากฏว่าอันนี้เฮ็ดให้ใจขึ้นคักคือสิเป็นบุญบารมีของเบิกทรัพย์กับว่าจักสิได้เลี้ยงผู้เลี้ยงคนสิพา เอฟ ซี รวยเบิดประเทศกับว่าจักในซ่าความฝันว่าในความคิดว่า
ครับ
ฝันว่าได้ไปกินเลี้ยงที่แรกว่าถือเลขหลายว่าซั่นไป
อืม
เลี้ยงคนในบ้านในครอบครัวนี่บ้านนี้โอปอพอไปเอิ้นคนมาโต๊ะน่ะต่อเอาไปกินอยู่ร้านอาหารพุ่นเด้เฮ้อกูคือสิซื้อเบิดหลายแท้งวดนี้ว่าจ่ายเบิดหลายแท้ว่าซั่น เอาโต๊ะน่ะต่อต่อกันไปเอาไปมาเต็มร้านอาหารเลย เบิกทรัพย์ก็กินจนเหลือกินเหลือเฟือเหลือกินเหลืออยาก เลยว่าก็สร้างมันเถาะจ่ายหลายก็สร้างมันเพราะว่าเราถูกเลขหลาย เราถูกเลขห้าสามแปดพู้นนะว่าซั่นเราถูกเป็นแสนสองแสนว่าซั่นในฝันหั้นน่ะ เงินส่ำนี้มันบ่กี่พันดอกเลี้ยงคนว่าซั่น ก็เลยเอิ้นเขามาคิดตัง ก็เลยสะเดิดตื่นซะเมื่อคืนนี่น่ะ
อืมครับ
เลี้ยงเบิดร้านอาหารน่ะสรุปแล้วบ่รู้จักกันก็เลี้ยงแหม เบิดร้านอาหารเบิกทรัพย์เหมาเลี้ยงเลย คันออกตัวนี้สิบวงสรวงแล้วก็สิพา เอฟ ซี ไปเฮ็ดกุฏิเนาะ
ครับ
ห้าสามแปดนี่ล่ะสุดสี่หางที่ซื้อไว้เมื่อคืนนี้
อืมเดี๋ยว อ่ะขอดูชุดเต็มด้วยครับเผื่อกันพลาดหน่อย
ค่ะมีสุดเต็มเนาะสุดเต็มนี่คือเก็งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อ่าขอดูชุดเต็มก่อนเนาะ อันนี้มีชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นใช่ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ
อ๋อนี่ชุดเต็มนะครับ
งบหน่อยสิมีสี่หางเม็ดเดียวแขนแขนสามแปดแปดสาม ตรงอายุเบิกทรัพย์ด้วยเด้ก็สิใจฟูแน่
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางจักสีเขาบ่เขากับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซีครับ
เว้าสู่ฟังเพราะว่าอัน เอฟ ซี หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตามเบิกทรัพย์ตั้งแต่ต้นเนาะตั้งแต่บ่ทันได้ซื้อที่ เพิ่นยังตามอยู่เว้าแม่น บ่มีผู้มักนำก็สิกดไลค์กดแชร์ให้ลงให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นสิ
ครับขอบคุณขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยอันนี้ชุดเน้นเนาะ
เพิ่นสินำเอาดอกอันนี้แคนแคนซี่หางเนาะค่ะเนาะ ที่จัดไว้เมื่อคืนน่ะฝันว่าได้เลี้ยงคนเบิดร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลี้ยงคักเลี้ยงแน่เลี้ยงแขนเลี้ยงคักเลี้ยงคัก เลี้ยงจนว่า จนอิ่มจนเต็มจนไปบ่เปลี่ยนเนาะ
ครับเป็นแนวทางนะครับ
คือซื้อเลขสี่คู่ไว้แล้วก็สามตัวหางเดียวห้าสามแปด
เอา
จ้ะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมชัดเจนนะครับเอาขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ
แดงจึ้งครึ่งค่ะสาธุ
เป็นแนวทางเนาะเป็นความฝันนะครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟซี
แต่ว่าอั่นบอกเจ๊แดงหันแปดเก้าเด้
แปดเก้าเนาะ
แปดเก้าเก้าแปดแปดหกหกแปด
ครับผม
ที่ยามาซุ่นอยู่กลางปราสาทน่ะนะ
ครับ
ก็เลยว่าสาธุก็เลย ซื้อไว้เบิดซื้อตัวละฝันดีบ่ทันได้บอกเจ๊แดงอยู่เดี๋ยวสิได้ไปบอกเพิ่นก่อน
ครับ ครับผม
เพราะว่าอาจจะมีบุญร่วมกันเพิ่นซูน
เอาถ้าเกิดใครชอบก็สามารถไปหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะเราก็ไม่รู้นะครับผมแนวทางมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ
คันบ่
ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับวิเคราะห์ความฝันมาเล่าแบ่งปันให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมและรับฟังดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ